ไหนแล้วติดขับคันไหนมา ขาวนี่เหรอ
ออกไม่ได้
ดึงออกไม่ได้ ยังมีกุญแจ แสดงว่า
อ๋อสายตรง
เอาเครื่องแบบมันโชว์หน่อย
หักคอครับ หักคอนะครับหักคอแล้วถอด สายตรง
จะเป็นแบบนี้หมดหักคอ
ไม่ต้องเอาขาออก เนี่ยชื่อ เจ้าของยังอยู่ ติดต่อเจ้าของได้ติดต่อเจ้าของได้เขาบอกเขารถสกูปปี้ครับส่วนของคันนี้ ติดต่อเจ้าของได้ โรงพยาบาลอะไร ครับมันคงออกไปแล้วลูกมันหลบไปนั้น ไปก่อน นายอ้วนอีกคนนึงครับแต่มันหนีไม่ได้
เลยไม่มีเงินไปคลอดลูก อยากจะฝากถึงเจ้าของรถว่าไงบ้างไง
ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ คนขับหาคนขับไม่เจอ เราก็ส่งแฟกซ์นะ เท้าครับพิมพ์บึงเท้าครับพิมพ์บึงเท้า
อยู่ที่โลกครับไม่ใช่สุโขทัย
เนี่ยดู ตรงนี้
ไปลองครับรถพวกนี้นี่ทางผู้ต้องหารับสารภาพว่ามาจากไหน ไหนครับ
เขาขับมาคนเดียวครับ ลองสตาร์ทดู
ไม่ได้
ถ้าไม่เอา
ถ้าไม่เอาขาตั้งลงก็ไม่เอา
ไป
ขอ
นักสาวไปจ่าเลยเขาเปลือกนะ
รู้ว่าจับอะไร
เองไปหาผมไม่รู้เรื่อง เอาไปไม่ดีกว่ารู้ตัวละเนี่ย